สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มา vlog กันที่คณะนะคะ เราอยู่กับจ่าแจม อุ้ยสีหัวฉันแบบเด่นมากอยู่กลางแดด เราจะพาทัวร์คณะหรือว่าอะไรดีวันนี้แจม
เต็ม
<laughs> เปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนชื่อไปเรื่อย
วันนี้เรามาส่งงานนะคะ ทุกคนนี่ เอ้ย ให้ดูแป๊บเดียว <laughs> เดี๋ยวมีคนก๊อปปี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ นี่นะคะ ทางขึ้นตึกเรา ช่วงนี้มันโควิดนะคะ เขาเปิดให้ขึ้นฝั่งเดียวนะคะ โอ้ร้อน คณะเราสามารถทำสีผมได้นะคะ ไม่จำกัด เราเข้ามาในตึกแล้วนะคะ เราอย่าเสียงดังเพราะว่าวันนี้ เพราะว่าบางห้องเขาก็เรียนอยู่นะคะ
เราส่งไป
แล้วเราเข้ามาในลิฟต์ <laughs> พูดอะไรวะ เรามีกัน 4 คนนะคะ
เข้าแบบนี้ต้องบอกด้วย
ก็วันนี้มา vlog มันก็ต้องบอกทุกอย่างปะ คือหน้าสว่างหน้าฉันขาวกว่าหน้าเธออีกอะแต่ว่าต้องทาคิ้วให้เข้มกว่านี้ ฉันไม่สู้เธอเลยอะคิ้วอะ <laughs> ชั้นไหนอะ
ไม่รู้
เรามาส่งงานชั้น5นะคะ แต่ว่าคณะเราจะอยู่ชั้น4นะคะ
เดี๋ยวก่อน
อาจารย์พ่อหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่กล้าเข้าไป
เขาทำอะไรกันอะที่คณะเราอะ
เขาทำอะไรกันอ่ะ
แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ เดินเหนื่อยมากจ้า นี่ไง
เราคุณ
กลุ่ม3ก็นี่ไง
อยากเห็นไหม
อยากเห็นของเพื่อนอะ
นี่ของเพื่อนบ้าน
นี่ไม่ได้ เราจะมาเปิดของเพื่อนไม่ได้ นี่นะคะ ส่งแล้ว ส่งงานแล้วนะจ๊ะ เอามือออกจะดูกลุ่ม3นี่นะจ๊ะ เราส่งงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลงไปคืนนะคะ
ก็
ทำไมหน้าฉันดำจังเลยฝั่งเนี้ย
ย้อนแสงไง
เราจะแวะไปชั้น4ไหมนะ ไม่ไปหรอก <laughs> ไม่พาไปดูคณะนะคะ อุ้ยคิ้วแหม
ก็เข้มอยู่นะ ในกล้อง
ก็เข้มอยู่แต่แบบมันแหว่งไงฝั่งนึงไม่ได้เขียนไง อุ้ยตรงนี้แบบ ได้อะทุกคน หัวได้มาก
เฮ้ยเธอพาฉันมาฉันหลับ
สิมารับอย่างสาว
ก็เรียนเสร็จก็ต้องหลับไหม
ติ๊ดิ้งติ๊ดิ้ง
ต้องได้ค่ะ
<laughs> พูดอะไรแนะนำคณะหน่อย
หนูไป
<laughs> ไม่ เธอต้องแนะนำในทางที่ดีแนะนำหน่อย
เอาตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้
โอเค เอาตัวนี้รอก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้มาหลัง อุ้ยดูสีผมข้างหลังฉันดิ มันเป็นแบบเอ้ย
อุ้ยสวย
เลิศอะแล้วตรงนี้ก็เป็นสีน้ำตาล ยั่วยั่วยั่วบักคัก